สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับพัสดุ อีกหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า คืออะไรนะคะ แล้วก็มาจาก มาจาก อำเภอเมืองสตูลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะคะ ว่าผู้ใดส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ แน่นหนาดีแท้ อุ้ย อะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรนะ สนะ เพื่อนๆช่วยอ่านหน่อยนะคะ ว่าเขาเขียนมาว่าอะไรคะ สอเสือ นอหนู ไม้ตรีแล้วก็สระอะนะคะ อ่านว่าสนะเหรอคะ สนะ ขอพ่นหน่อยครั้งนะคะ อันนี้คือหัวอะไรคะเพื่อนๆ หัวอะไรคะ หัวมันหัวบอน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่านี่คือหัวอะไร สี่หัว แล้วเขียนมาข้างถุงบอกว่า สอเสือนอนหนูไม้ตรีแล้วก็สระอะนะคะ ใครทราบว่าอ่านว่าอะไรบอกว่าอะไรของพยอมด้วยนะคะ มาจาก คลองขุด ใช่ไหม คลองขุด เมืองสตูลนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้แต่อยากรู้จริงๆเลยว่านี่คืออะไรกันแน่ เป็นหัวของอะไรคะหัวของบอนบอนอะไรทำไม <laughs> หัวใหญ่ <laughs> หัวใหญ่โตขนาดนี้ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่านี่คือหัวอะไร <laughs> ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ มีของแปลกมาให้บ้านไร่วังพยอมเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลานะคะก็ฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ